สวัสดีครับ อาพอดีทำคลิปมาสอบถามคนในกลุ่มนะครับว่าจะมีวิธีชนะคนนี้ยังไงครับ ตัวเขาก็จะประมาณนี้ ปลุกตื่นทุกตัวยกเว้นน่าจะเป็นอ๋อตัวนี้ก็ปลุกตื่น ปลุกทุกตัวนะครับ หมดนี่เลย แล้วทีนี้ทีมผมมันปิด damage ไม่ได้ ต้องไปปั้นลิสามาตัด heal เขาหรือเปล่า แล้วถ้าปั้นมาจะเอามาแทนตัวอะไร คือของผมอะมีตัวประมาณนี้ เพราะว่าทีมผมอะมัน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 ปิด damage เขาไม่ได้ หรือว่าต้องเปลี่ยนโซตรงไหน เดี๋ยวแนะนำผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันแพ้ยังไงนะครับ ซึ่งตอนแรกๆก็ชนะนะครับ แต่พอหลังๆมานี่คือมันปิด damage เขาไม่ได้เลย ซึ่งผมลำดับพลังคือ สิบห้า ของเซิร์ฟนะครับ แต่ว่าตบพวก top เซิร์ฟได้สบายนะครับ ยกเว้น สอง คนนี้ก็คือที่ สาม กับที่ หก ที่ผมตบไม่ได้ เนี่ยก็จะมีแพ้มีชนะบ้าง แต่ส่วนมากที่ชนะนี่ก็ก็เป็นพวก top เซิร์ฟหมด แต่จะมาดูว่าคนเนี้ยที่แพ้เนี่ย คือมีวิธีแก้ยังไง คือเขาเริ่มเปิดมาเนี่ยหนึ่งก็คือโซไอเซนของเขาเขาไปใส่ในซันหนุ่ม ก็คือจะลด attack เรา แล้วก็จะมี ulti ของชุดว่ายน้ำนะครับ ลดไปสองต่อละ แล้วทีเนี้ย damage ที่มันสวนน่ะ มันจะได้น้อยมากๆ แล้วทีนี้มันปิดไม่ได้ มันมีวิธีไหนแก้ได้บ้างครับ เดี๋ยวดูนะ คือแผงหลังเนี่ย อยู่ครบหมดเลยสามตัว แต่สูตรของผมคือป้ามันต้องตาย แต่ทีเนี้ยทีมเขาน่ะตีป้าไม่ตาย เพราะว่าชุดแรกเขามีแค่ซันหนุ่ม หรือว่าต้องไปอัพสามตัวหลังให้มันแรงกว่านี้ ให้มันปิดให้ได้ใช่ไหมครับ หรือยังไง คือบางทีอ่ะ ก็น่าโมโหอยู่คือกดเป็นสิบไม้อ่ะ คือเราไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่แล้วทีนี้ แบบโดนกดมากๆเนี่ยมันก็แบบเริ่มหงุดหงิดเนี่ย แต่คือของเขาเนี่ยตัวที่มันเป็นคีย์สำคัญเนี่ยมันมันจะปลุกหมด หรือว่ามีเบียร์ ตัวใหม่เข้ามาต้องเอาเบียร์ตัวใหม่เข้ามาแทนไหมหรือยังไง เดี๋ยวใครมีความรู้แนะนำหน่อยนะครับ เพราะว่าทีมผมมันเป็นทีมตาม เนี่ยมันจะปิด damage ไม่ได้แล้วทีนี้ก็จะยื้อไปอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วอัน ulti ของซันหนุ่มเขาก็จะแรงขึ้นแรงขึ้น แล้วมันจะฆ่าไปเทียตัว และอีกตัวหนึ่งก็คือปัญหาก็คือไอเนมุฮาโลวีนเนี่ย จะปิดมันยังไงคือมันเก่งมากเลยนะฮะ ถ้ามายืนในทีมถึกอะ ที่ผมไม่ทำทีมถึกเหมือนเขานะครับ เพราะว่า เคยทำแล้วแต่ว่ามันมันจะแพ้อีกคนนึง ซึ่งในเซิร์ฟเนี่ยมันจะมีอยู่สองคนที่ตีผมบ่อยๆ ก็คือคนนี้ แล้วก็อีกคนนึง ก็คือเป็นต่างชาตินะฮะ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูซันหนุ่มเขา ulti มันจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆ
ลมหายใจ และไม่มีใคร
แล้วก็ ไอตัว เนมุฮาโลวีนเนี่ยจะตอดไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้จะตายไปทีตัวตัวตัวข้างหลังอะ และไอตัวข้างหน้านี่ที่ผมอยากให้ตายคือป้าเนี่ยมันไม่ตาย
ทำหน้าที่ของมัน
อันนี้คือแพ้นะครับ แพ้แพ้ตลอดเลย แล้วดูเขาตีผมได้ยี่สิบเจ็ดแต้มเงี้ย ผมลบไปสิบแปดเงี้ย
ถาม ใน
คือทำไมเขาได้เยอะ เพราะว่าลำดับเขาน่ะต่ำกว่าผมใน arena แต่ว่าผมมาตีพวกข้างบนน่ะได้
และปล่อยตัวฉัน
เนี่ยยกเว้นที่หนึ่งกับ สามแล้วก็ หกเนี่ย ผมตีไม่ค่อยชนะ ดูทีมเนี่ย มันจะเป็นทีมถึกอย่างเงี้ย
คอยได้ยินฉันพูด
อันนี้อันนี้เขาเปลี่ยนทีมนะครับ แต่ก่อนเขาใช้ทีมถึก แต่ว่าคนนี้ก็ชนะบ้างแพ้บ้าง แต่คนนี้คือแบบ
ใจฉันเป็นของ
ไม่ชนะเลย ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวยังไงแนะนำด้วยนะครับ